สวัสดีครับพี่น้องชาววัว ในขณะที่ผมกำลังนั่งตัดต่อคลิปนี้อยู่นะครับ ผมก็นั่งรีวิวคลิปนะครับ นั่งดูอยู่หลายรอบ นั่งดูไปดูมาก็เพลินนะครับ ตามประสาคนชอบเลี้ยงวัวนะครับ ผมก็รู้สึกว่าการที่คลิปไม่มีเสียงบรรยายเนี่ยมันก็ให้อารมณ์ดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ผมก็อยากจะแชร์ความรู้สึก แชร์ความอารมณ์แชร์อารมณ์เหล่านี้กับเพื่อนๆให้ได้รับชมให้ได้รับความรู้สึกด้วยกันนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจลงคลิปนี้โดยที่ไม่มีคำบรรยายนะครับ ก็เป็นนั้นว่าเอาอารมณ์อย่างเดียวนะครับ ไม่มีสาระ แต่รอบนี้ก็ผมจะใส่สาระลงไปก็แล้วกันนะครับ ก็จะใส่เป็นคำบรรยายลงไปนะครับสำหรับหัวข้อวันนี้นะครับ ผมก็จะคุยในเรื่องของทิศทางการตลาดของวัวนะครับก็ช่วงนี้ก็ยังมีกระแสการเลิกเลี้ยงวัวอยู่เยอะนะครับขายวัวยกคอกเลิกเลี้ยงนะครับ พอแล้วไม่เอาแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับประมาณร้อยละ 90 ถึง 95 เนี่ยก็จะเป็นวัวบราหมันแดงๆทั้งนั้นเลยนะครับ ที่เลิกเลี้ยงกันนะครับ เวลาวันว่างๆผมก็นั่งดู YouTube เกี่ยวกับช่องเลี้ยงวัวนั่นเนี่ยครับที่ไปสัมภาษณ์พี่น้องชาววัวเนี่ยก็ดูจะท้อๆกันนะครับ บางคนยังไม่เลิกแต่ก็ท้อแต่ก็เหนื่อยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยแม้ว่าผมจำไม่ได้ว่ามีใครถามผมหรือเปล่าว่าทำไมยังเลี้ยงอยู่ แต่ผมถึงแม้ว่าจะมีคนถามว่าเหนื่อยไหมท้อไหมผมก็ไม่ท้อผมก็ไม่เหนื่อยนะครับผมก็มักจะตอบเข้าไปว่าถูกละดีเพราะผมก็กำลังจะซื้อเข้าอยู่เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ต่อให้วัวแพงเนี่ยมันก็ไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไรให้กับผม เพราะว่าผมไม่มีวัวจะขายนะครับ ต่อให้วัวแพงผมก็ไม่มีวัวจะขายอยู่ดี ผมก็คงไม่ดีใจอะครับ แต่ว่าช่วงนี้วัวถูกเนี่ยแล้วผมกำลังซื้อเข้าเนี่ยเอาลึกๆผมก็ดีใจนะครับ มีคำถามว่าราคาวัวตกต่ำแบบนี้ยังจะเลี้ยงวัวไปทำไม ยังจะซื้อวัวเพิ่มขยายฝูงไปทำไมผมเลี้ยงวัวเนี่ยผมตั้งใจจะผลิตเนื้อคุณภาพสูงนะครับตั้งใจว่าจะผลิตเนื้อคุณภาพดี ผมจะไปสายเนื้อ ผมจะพัฒนาคุณภาพเนื้อเป็นหลักเลยนะครับไอ้เรื่องความงามภายนอก เรื่องสีเรื่องอะไรนี่ ผมไม่ยุ่งเกี่ยวครับ ผมเอาเรื่องคุณภาพเนื้อเป็นหลัก และเมื่อพูดถึงเนื้อปัจจุบันนะครับ ถึงแม้ว่าวัวจะราคาถูก แต่ราคาเนื้อวัวก็ไม่ถูกนะครับ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์คงที่นะครับ ในระดับที่ค่อนข้างสูง ส่วนตัวผมคิดว่าราคาเนื้อก็ไม่ได้แพงนะครับ เท่าที่ดูจากการคำนวณต้นทุนคำนวณค่าดำเนินการต่างๆแล้วก็บวกกับกำไรของผู้ดำเนินธุรกิจแล้วเนี่ย ผมคิดว่าราคาวัวอยู่ในระดับนี้นะครับ260-300 บาทเนี่ย เป็นวัวที่ผู้ผลิตเนื้อผู้ขายเนื้ออยู่ได้ครับแต่ก็ไม่ได้ว่ามีกำไรมากมายร่ำรวยอะไรมากมายนะครับ คนที่รวยจริงๆคือใครทราบไหมครับ คนที่รวยจริงๆจากสถานการณ์อย่างนี้ก็คือ คนที่เลี้ยงวัวขุน นะครับส่งเขียงเนื้อนี่แหละครับ ที่ กำไรจริงๆนะครับเมื่อก่อนตอนที่วัวราคาแพงนี่นะครับ วัวซากวัวโครงเนี่ยราคาแพงกำไรเขาน้อยนะครับกำไรตัวละ 3-4 พันแค่นั้นเอง แต่ตอนนี้เนี่ยวัวโครงวัวซากราคาถูกนะครับ ทำให้กำไรเขาเนี่ย บางตัวเนี่ยครับเป็นหมื่นหมื่นกว่าบาทนะครับ 13,000 ถึง 15,000 เลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยกลุ่มนี้ครับที่กำลังสนุกสนานกับการทำกำไรกันอยู่ ดังนั้นเนี่ย ผมไม่กังวลหรอกครับว่าอนาคตวัวจะเป็นยังไงเพราะผมตั้งใจจะเลี้ยงวัวเพื่อผลิตเนื้อคุณภาพดีอยู่แล้วนะครับและตลาดเนื้อมันก็ยังไปได้ดีนะครับราคาก็ไม่ได้ตกต่ำคนก็ยังกินเนื้อกันอยู่นะครับ เอาจริงๆผมแทบจะไม่กังวลเรื่องอนาคตของเนื้อเลยนะครับ ผมรอเพียงแค่ว่าเมื่อไหร่ผมจะสามารถผลิตเนื้อที่คุณภาพดีตามที่ผมต้องการได้เท่านั้นเองนะครับ ทำไมผมถึงไม่กังวลล่ะครับ ถ้าผมมีเนื้อนะครับ แค่ผมทำลูกชิ้นขายลูกละ2 บาทผมก็อยู่ได้แล้วนะครับ ผมเลี้ยงวัวผลิตเนื้อเองทำลูกชิ้นขายเองนะครับไม่ต้องเอาแพงๆครับลูกละ2 บาทผมก็อยู่ได้แล้ว นะครับ และการทำลูกชิ้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องยากอะไรเลยนะครับ หรือ ทำเนื้อแดดเดียวเนื้อทอดขายข้าวเนื้อทอดนี่แหละครับ เราปลูกข้าวเองเราทำนานะครับเอาข้าวมาหุง ทำข้าวกล่อง เรามีเนื้อเราเลี้ยงวัวเรามีเนื้อ ไปทำเนื้อตากมาทอดขายทำข้าวเนื้อทอดขายไม่ต้องขายแพงครับ ขายกล่องละ 25-30 บาท 35 บาทเอาแบบอิ่มๆนะครับเอาแบบคุณภาพดีเนื้ออร่อยๆเนื้อดีๆข้าวดีๆเนี่ยครับข้าวหอมมะลิสวยๆนี่แหละครับ ขายแค่กล่องละ 30-35 บาทนี่แหละครับ ก็อยู่ได้แล้วนะครับคนกินก็อิ่ม นะครับคนขายก็พออยู่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมไม่กังวลเลยนะครับว่าเลี้ยงวัวแล้วเนี่ยจะเอาไปขายใคร ถ้าไม่มีคนมาซื้อ ตัววัวผมก็เอาทำเนื้อ ได้เนื้อมาผมก็มาปรุงอาหารขายนะครับมันไม่ยากเลยนะครับคนเราเนี่ยถ้าเราคิดต่อยอดได้ถ้าเรามีไอเดียในการต่อยอดในสิ่งที่เราทำอยู่นะครับ ผมเคยดูข่าวอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ เขาไปสัมภาษณ์ ลูกหลานทายาทเจ้าของโรงสีนะครับ เจ้าของโรงสีแห่งหนึ่ง ซึ่งเขาก็ต่อยอดจากธุรกิจของครอบครัวเขานะครับ คือครอบครัวเขาทำโรงสีเขาขายข้าวสารนะครับ เขาก็เอาข้าวสารของโรงสีเขานั่นนะครับ มา ทำเป็น ข้าวราดแกงนะครับ แล้วก็จ้างคน ขับรถซาเล้งเนี่ยครับตระเวนขายนะครับ มี 20-30 คันเนี่ยยอดขายเขาแต่ละวันเนี่ย 2-3 หมื่นนะครับ เห็นไหมฮะ มันมีทางต่อยอดได้เยอะแยะเลย นะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมไม่กังวลนะครับ แล้วผมก็อยากให้คนที่ กำลังคิดจะเลี้ยงวัวเนี่ยครับ ให้มองภาพกว้างๆว่า ยังไงเนี่ย คนไม่เลิกกินเนื้อวัวครับ คนยังกินอยู่นะครับ ดังนั้น อนาคตสดใสแน่ๆครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับ เมื่อเร็วๆมานี้เราก็คงจะได้ยินว่ามีสาวชาวลาวนะครับ สาวหล่อชาวลาวที่มาทำมาหากินในบ้านเรานะครับ ก็มาทำหมูแดดเดียวขาย ก็ขายจนรวย ใช่ไหมครับ เห็นไหมฮะ ขนาดเขาซื้อเนื้อเนี่ยนะครับ ซื้อเนื้อหมูเนี่ยนะครับ มาทำขายเนี่ยเขายังรวยได้ แล้วเราเนี่ยเราเลี้ยงหมูเลี้ยงเนื้อเลี้ยงวัวเนี่ยนะครับ เรามี เนื้อวัวเนื้อหมูของเราเองเนี่ยนะครับ อันนี้ ผมขอรวมนะครับว่าเรามีเนื้อของเราเองนี่นะครับ ทำไมเราจะเอามาทำขายแบบเขาไม่ได้ ต้นทุนเราต่ำกว่าเขาเยอะนะครับ เราไม่ต้องขายแพง เราทำให้มันมีคุณภาพ เราทำให้มันมีปริมาณที่ ลูกค้าเราอิ่มนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องเน้นว่าต้องแพงต้องขายให้คนรวย เราขายให้ชาวบ้าน เขาจะได้มีแรงไปทำมาหากินนะครับ เขาจะได้ลดต้นทุน เขาจะได้มีเงินเก็บสร้างฐานะส่งเสียลูกหลานได้นะครับ ไม่ต้องหวังกำไรมากมายอะไรนะครับ ขอแค่เราอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้ นี่แหละครับคือเป้าหมายของผม ก็ฝากเอาไว้พิจารณากันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ